เวลาเราเจอผู้หญิงสวยๆข้ามเนี่ย เราจะหลบตา แต่ข้างในมันไม่ใช่อ่ะ มันเร่าร้อนอ่ะ มันยังมีความอยากมองอยากดูอย่างเงี้ย
สวัสดีครับขอเชิญฟังคำพยานนี้นะครับผมเชื่อว่าคำพยานนี้จะเป็นพระพรกับพี่น้องมากเพิ่มความเชื่อหนุนใจพี่น้องสิ่งที่พระเยซูมาทำให้กับพี่น้องก็คือให้พี่น้องได้ชีวิตและจะได้อย่างมากกว่าครบบริบูรณ์จะเกิดขึ้นกับชีวิตของพี่น้องนะครับเชิญฟังคำพยานครับ
อนุญาตเป็นพยานนะครับ ก็ อยาก ขอบคุณพระเจ้านะครับช่วงประมาณเดือนกว่าที่ผ่านมาก็ พระเจ้าได้เมตตาผมมากเลยนะครับที่ได้ จัด หลายๆอย่างในชีวิตของผมสิ่งที่ผมกลับใจเรื่องแรกก็คือเรื่อง สายตาที่มองผู้หญิงด้วยใจกำหนัด แน่นอนมาอยู่ในโบสถ์ไฟเรารู้ว่า มันไม่ดีมันไม่ใช่เวลาเราเจอ เราขับรถอย่างเงี้ยเจอผู้หญิงสวยๆข้ามเนี่ยเราจะหลบตา แต่ข้างในมันไม่ใช่อ่ะ มันเร่าร้อนอ่ะ เราก็อดทนนะเราเก่งนะที่เราหลบ แต่มันข้างในมันไม่ใช่อ่ะมันยังมีความอยากมองอยากดูอย่างเงี้ย มันเป็นความทรมาน เหมือนกับ ตายทั้งเป็นอ่ะดูเหมือนเป็นคนดีอ่ะ แล้วเกิดอะไรขึ้นกับเรา ก็ไม่รู้ว่าจริงๆมันคือผี นะครับเพราะเรากลับใจแล้วเราอธิษฐานแล้วเราวางมือแล้วแต่ทำไมยังมีเป็นผีก็หลังจากฟังพระคัมภีร์ล้วนๆเลยนะครับก็ฟังกลับใจลูกขอมอบ ร่างกายความคิดจิตใจให้กับพระวิญญาณบริสุทธิ์ขอคืนให้พระองค์ทั้งหมดอย่างเงี้ย ร้องไห้แล้วก็ ฟังพระธรรมเกือบทั้งเล่มอะครับ เจอมากเลยเจอหลายข้อมากเหมือนกับได้กลับมาใช้ เวลากับพระเจ้าอีกครั้งหนึ่ง ผมมาบทไฟแล้วฟังคำเทศเยอะ แต่สิ่งที่หายไปคือระเบียบในการอ่านพระคัมภีร์การเฝ้าเดี่ยวหายไป ผมไม่ค่อยได้อ่านพระคัมภีร์แบบจริงๆจังๆเป็นระเบียบอย่างเงี้ยพระเจ้าให้กลับมาใหม่หมดเลย ตื่นมาฟังเพลงนมัสการ อ่านพระคัมภีร์ฟังพระคัมภีร์นะเพราะกลางมันตื่นตีสี่ตีห้าเงี้ย โอ้ได้ฟังแบบทั้งเล่มอิ่มอิ่มมากอิ่มพระคำมากมีความสุขมากวันที่3พระเจ้าก็มารักษาคืนนั้นคือผมมีความสุขกับพระเจ้านะร้องไห้แล้วอะไรเงี้ยแบบขอกลับใจหลายเรื่องมาก แต่สิ่งที่หายมันเป็นโรคที่มาจากความบาปก่อนหน้านั้นทั้งหมดหายหมดเลย เริ่มจากปกติเนี่ย นิ้วผมนิ้วนี้เนี่ยนะเวลาผมมาโบสถ์เนี่ยผมจะพยายามเอามือวางทับไว้มันเป็นโรคผื่นคัน ขึ้นทั้งนิ้วเลยเป็นอยู่ประมาณ3 ปีละ ผมพยายามอธิษฐานให้พระเจ้ารักษาไงก็ไม่หาย แต่วันนั้นหายหมดตอนนี้เป็นสีดำเหมือนกันหมดเมื่อก่อนจะเป็นสีขาว ผมไม่ค่อยบอกใครเพราะมันดูน่าเกลียด นะครับแล้วก็ข้างนี้ก็หาย แล้วก็ที่คอผมก็จะใส่เสื้อแบบปิดเยอะๆเพราะผมจะมีคันเป็นผื่นตรงเนี้ย เป็นมา3 ปีเหมือนกัน แล้วก็ที่เอว ผมรู้สึกว่ามันน่าเกลียดแล้วก็ไม่อยากให้ใครเห็นแต่วันนั้นโรคผื่นคันพวกนี้หาย แล้วก็จามภูมิแพ้อากาศหายพระเจ้าจับทีเดียวหมดทุกโรคเลย หลังจากนั้นก็ อยู่ไปประมาณ 4-5 วันเริ่มมีผีตัวโผล่ขึ้นมาเป็นผี ตะกละ สมมติเขามาส่งอาหาร8 โมง ช้าไปสัก5 นาทีเนี่ยผมรู้สึกว่าหงุดหงิด เฮ้ยผมไม่ได้เป็นคนแบบนี้มาก่อน เหมือนกับพระวิญญาณ ให้โผล่ออกมาครับ เริ่มเครียดกับการกินอาหารมากมันผิดปกติอะ ในขณะผมบังคับได้แต่ว่าในใจมันไม่ได้มันทรมาน คืนหนึ่งก็มีแคร์นะครับแคร์ออนไลน์ <coughs> เขาเราถามว่าใครอธิษฐานเผื่ออะไรบ้าง ผมก็บอกว่าผมมีผีตะกะแล้วก็อาจารย์เข้าออนไลน์ สิ่งที่เกิดขึ้นคือผมไม่ได้เป็นอย่างนี้มานาน พอนอนปั๊บอาจารย์ อธิษฐานปั๊บผมเต็มล้นพระวิญญาณผมไม่เคยเป็นแบบนี้มาเป็น เดือน2 เดือนแล้วหัวเราะแบบรอเต็มมีความสุขมากแล้วสักพักก็ไอออกมา2 ครั้งนะ ไอออกมาแบบจากท้องเลยตุ้มตุ้มตุ้มออกมาแล้วก็ โอ้ขอบคุณพระเจ้าแบบผีตะกะมันหลุดแล้วผมรู้ว่าออกไปแล้ว สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือว่า ผมมีความสุขกับการกินข้าว คือจากที่เรากินแล้วเราอิ่มแล้วใช่ไหมครับแต่เหมือนใจมันอยากอีกอะ ใจอยากอีกอะ อาการนั้นหายไปเลย แต่ที่มาปลดปล่อยที่สำคัญที่สุดก็คือทำให้ผมอดอาหารอธิษฐานได้ มันมีความสุขมากมันรู้สึกว่าผีตะกะมันขัดขวางผมมาตลอดเวลาไม่ให้ผมอดอาหารนะ มันเลยชีวิตตอนนี้หนึ่งก็ผีอะไรอะตา มองผู้หญิงด้วยใจกำนันใช่ไหมครับหลุดไปขอบคุณพระเจ้ามีความสุขมากแล้วก็ผีตะกะนะครับมีความสุขมากผมเชื่อว่าพระเจ้าจัดการลูกของพระองค์ก่อนเพราะว่าพระเจ้ารัก มันใกล้เวลาที่พระเยซูจะมาแล้ว ผมได้แต่ขอบคุณพระเจ้านะครับขอบคุณพระเจ้าครับเจ้าอวยพร
ขอบพระคุณมากที่ฟังคำสอนหรือคำพยานนี้จนจบนะครับผมเชื่อว่าพี่น้องหลายท่านที่ฟังเนี่ยอยากจะมาเป็นลูกของพระเจ้าและมีประสบการณ์กับพระคุณฤทธิเดชความแสนดีของพระเจ้านะครับเหตุผลที่มนุษย์มีปัญหาพ่ายแพ้เจ็บป่วยยากจน เศร้าใจอยากฆ่าตัวตายเพราะว่ามนุษย์เป็นคนบาป และพระคัมภีร์พูดหนังสือโรมบทที่6ข้อ23บอกว่าเพราะว่าค่าจ้างของความบาปคือความตายแต่ของประทานจากพระเจ้าคือชีวิตนิรันดร์ในพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา เพราะมนุษย์เป็นคนบาปเราถึงประสบความตายชนิดต่างๆเช่นความยากจน และก็สุขภาพที่ไม่ดีความเจ็บป่วยความล้มเหลวในชีวิตความเศร้าโศกแต่พระเจ้า ทรงรักเราและอยากให้เรากลับใจจากความบาปและรับชีวิตที่มากกว่าครบบริบูรณ์ รับพระพร รับสุขภาพที่ดีและชีวิตนิรันดร์ในสวรรค์พระเยซูมาในโลกนี้เมื่อ 2,000 กว่าปีมาแล้วพระองค์เป็นพระบุตรของพระเจ้า พระองค์รับความบาปของเราไปรับความตายของเราไป ที่ร่างกายของพระองค์ที่ไม้กางเขนผมอยากหนุนใจพี่น้องให้รับ ความรอด จากสิ่งชั่วร้ายเหล่านั้น และจากที่จะต้องไปตกนรกบึงไฟนั้นได้ไปสวรรค์กับผม รับเชื่อพระเยซูนะครับขอเชิญนะครับอธิษฐานว่าตามผมข้าแต่พระเจ้า ลูกยอมรับ ว่าลูกเป็นคนบาป ขอพระองค์ยกโทษบาปให้ลูกด้วย ลูกขอกลับใจจากความบาป ขออัญเชิญพระเยซู องค์ผู้เป็นเจ้า ผู้กลับเป็นขึ้นมาจากความตาย ในวันที่3เข้ามาในชีวิตลูกณบัดนี้ ลูกขอเดินกับพระเยซู รับใช้พระองค์ เชื่อฟังพระองค์ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ในนามพระเยซู เอเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผมอธิษฐานขอพี่น้องได้พบคริสตจักรที่ดี ถูกสร้างชีวิต ดำเนินชีวิตที่รับใช้พระเจ้าพระเจ้าสอนพี่น้องเมื่อพี่น้องอ่านพระคัมภีร์ ขอพระเจ้าเมตตา ให้พี่น้องได้เต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ และเต็มไปด้วยพระพรของอับราฮัม ขอเชิญพี่น้องมาฟังคำสอนมากมายเพื่อที่จะได้เกิดความเข้าใจเรื่องของพระเจ้าและดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง และพี่น้องจะมีพระพรและชัยชนะในชีวิตนะครับ หวังว่าจะได้พบพี่น้องในงานประชุมฟื้นฟูต่างๆนะครับ และอย่าลืมนะครับพระเจ้ารักพี่น้องมากๆพึ่งพาความรักของพระเจ้าและพระคุณของพระเจ้านะครับกลับใจทุกๆวันนะครับขอบคุณครับ